มาแล้วค่ะ พบกับเราอีกแล้วมาตกปลาฟอลเลอร์ทีวีตามมาเดี๋ยวพาไปลุย วันนี้มาพร้อมกับฝนค่ะมาถึงก็ตกเลย
ผมเผิมกันแล้วกันไปเอาเข้าดี
ไม่ให้ มาถึงก็ตกเลยไม่ตกปลานะคะ ฝนตกค่ะตอนแรกบอกว่าเห็นฟ้าแลบๆพี่บอกนู่นทางนู้นไกลๆ
อันนี้แก้วพิมพ์มา
ที่ไหนได้ตกมาแล้ว
ๆเรียบร้อยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่อ่างทองแพ
รักน้ำ
รักน้ำ
ชัยโย
รักน้ำชัยโยหรือชัยโยรักน้ำเนี่ยแหละค่ะประมาณนั้นมีสองห้องนอนมีเป็นกะกะละเจ็ดร้อยบาทเราควบสองกะเลยอย่างน้อยก็กะหนึ่งก็ต้องได้ตัวเมื่อไหร่
เขาได้กันละ
เขาได้สวายปะ
สวาย
สวายบึกคือตัวอย่างใหญ่
อ่า
แล้วเรามา
มีทั้งสวายมีทั้งปลาม้า
แล้วดูของเรานี่มากับฝนก่อนตอนแรกเนี่ยฝนมาเลยเลย
แล้วมีอะไรนะมีปลารับแขกคือปลาตะโกครับตัวใหญ่มาก
ตะโก
เดี๋ยวเราจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยดู
ดูเดี๋ยวดู
ได้หรือไม่ได้นี่คือจะได้ตกไหมอะเหรอ
จะได้ตกไหมเพราะว่าฝน
ฝนตกหนักมากตอนนี้ดูเด็เนี่ยหนักเลยแหละตอนนี้อาจจะเพื่อนๆได้ฟังเนี่ยเป็นเสียงลมด้วย
ใช่
ลมแรงมากเลย
ลมแรง
แต่เราดูคืนนี้กับพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเรามาฟัง
แต่ว่า
ผ่านมาจากที่ถ่ายเมื่อกี้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วเป็นไงเน็ก
กริบ
<laughs> นี่
แต่ว่า
เขาบอกว่าอ่าว่า
ฝนยังตกอยู่
เขาบอกว่ามาที่เนี่ย ทุกคนเลยนะเน็กในเพจนะทุกคนเลยบอกว่าตะโกกคือปลารับแขกตะโกกนี่คือไซส์แบบว่าโลนึงอ่ะต้องมาแน่นอนต้อง welcome เราแน่นอน ตอนนี้
Welcome เลยฝน welcome
ตอนนี้ตอนนี้ผ่านมาชั่วโมงกว่า คลิป ก็ลองดู แล้วก็อันนี้เน็กก็มาตกด้านหลังใช่ไหม
อืม
มาตกด้านหลังแต่ของเขาเนี่ยตกด้านหน้าของเน็กตกเล็กเขาเรียกตกปลาเล็ก
เล็กมากอ่ะ
ก็ เล็กมากอ่ะ
เล็กแบบ ไม่ติดเบ็ดเลย
คือปลาเหยื่อมากกว่าไปเป็นปลาเหยื่ออืม
เหมือนมาให้อาหารมันมากกว่า
ได้ไว้ดูว่าเป็นยังไง
อุ๊ย
อะไรอะไร
หลับหลับ
โอ้ นี่รอปลารับแขกอยู่เนี่ยยังไม่มาสักทีเนี่ยเนี่ย
เป็นแขกก็บัลละไม่ได้เป็นแขกเพื่อนไม่ได้เป็นแขกก็แสดงว่า
อะไรนะ อ๋อ
มันก็ไม่มา
ยังไม่รับแขกเพราะยังไม่มา โอ้ณตอนนี้นะครับเวลากี่ทุ่มนะพี่เมื่อกี้เนี้ย
ห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มแล้วเมื่อกี้ที่คุยกับเน็กไว้อะประมาณตอนทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยเวลาสี่ชั่วโมงเนี้ย ไม่มีป่าเลย <laughs> เงียบกิ๊บเลยเดี๋ยวจะลองดูว่าถึงตีสองอะเนอะพี่
อืม
ว่ามันจะมีไหมฝนมันตกตลอดเลยต่อเนื่องเลย ก็เงียบกันตลอดเลยแล้วลองดู ไม่รู้จะเป็นยังไง มาเลยสั่งมาเลยพี่
เจออยู่
อ่าโอเคมา
นี่ดูเป็นไงดูคัน
เป็นไง
ดูความโค้งของคัน
สักพักตะกั่วดีดเบ้าตาผมอีก
ไปเอง
มา
โอ้ยใหญ่ไม่รู้อ่ะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยได้อยู่
ได้อยู่
มามา เอ้ยโทษมึนแล้วผมนี่
โอ้โห
มา
ใส่รับแขก
นี่ไหนดูหน่อยสิพี่เป็นไงบ้าง
นะครับเป็นไงครับ
ตัวแรกจากห้าชั่วโมง
ครับผม
ตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงหกโมงเย็นจนถึง
ห้าโมงเย็นด้วย
เออห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนอ่ะ
ครับผม
ไหนโชว์หน่อยโชว์ไซส์หน่อย เขาบอกว่าตะโกกรับแขกมาแล้วแต่แม่งใหญ่จริงพี่
เดี๋ยว ไหนวะ เออใหญ่จริงวะ
ใหญ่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 
เดี๋ยว
เอ๊ตัวแรกโอ้ไซส์สวยที่เขาบอกว่ารับแขกจริงไซส์ขนาดนี้เลย คือไซส์พี่ปิยะนะตัวใหญ่ <laughs> โอเคโอเค มาเลย อ่ะยกมาเลย ยกมาเลย
ขอบคุณค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฝั่งนู้นวัดเอาวัดเอา
เอาบอก
โอ้ได้แล้วได้แล้ว มาเลยอ่ะพี่ปิยะช้อนได้เลย เน็กเน็กเน็กเราแรงดีแรงดี
ระวังรถ ตะโกกยังยัง
เออ
หนักด้วย
หนักเลยใช่ไหมคะคือปลาหรือหนู
อ่ะ
ปาดิ
ได้แล้วนะคะปลาตะโกกรับแขกวันนี้ แต่ว่าแค่ตัวแรกสั่งเขาว่าไปอันนี้ใหญ่มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนาด เป็นยังไงนี่ครับหมอหมอปลาหมอปลา
กินไหม ไป
ข้างกระชัง
นี่นะคะปลา ที่เราได้กันนะคะ
นี่เป็นไงเริ่มมาแล้ว
โอ้
เริ่มมาแล้ว
กูเอามือ
เริ่มมาแล้ว
เขาบอกถ้าฝูงเข้า
เขี่ยไอ้คีบไอ้ตัว
ถ้า
อ่า
นั้นมันติดคีบเลย
ฝูงเข้าก็จะวัดไม่ทันเลยกระชังแค่นี้ไม่พออุ้ย
โอ้
อะไรอ่ะ
มันจะหลุดเลยพี่พี่จะใส่แล้วนะปู
บีบ บีบ
ใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลย
คือบีบคอแน่นๆแล้วก็ปล่อยพรุด
ตะโกกตายยากพี่
เออ
ติดปะ
จริง
พามาตกแบบปลาใหญ่ หันมานั่งตกสปิวกัน และสปิวมันก็ไม่ได้กันด้วย
ไม่ใช่มาได้นะ
มันก็ตอดนะพี่พี่ปิยะมันก็ตอดจมนะแต่เขาวัดไม่เป็นกันไงต้องให้ผมสอนกันอีกอะ
ตอด ข้างหน้านี่ยังมีเลย ข้างหน้าที่เอาแมลงเกี่ยวอ่ะ
เออ
เออเดี๋ยวมาแรงเกี่ยวเดี๋ยว
มันยังตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
ลองดูนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอาเอ้ย
เห็นไหมแค่เนี้ยก็ละลานกันแล้วเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวไปดูก่อนถ่ายถ่ายถ่ายแบบนี้ก่อน
เข้ามา
วัด ไปดูซิเซ็ก โอ้โหสังกว่าจิ๋ว
เขาได้กัน
เขาได้
เขาได้การปลารับแขกตะกงตะโกกนันทกาได้เลย
อะไรเออมัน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 นิ่งๆอ่ะดูดิปลาอะไรเด็กดูหน่อย
โอ้
ระวังระวังจับสายจับสายอย่างเดียวจับสายอย่างเดียว เอ้ยปลาเอาสักว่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 าตัวเล็กตัวเล็ก
ใช่ มีหน้าเมื่อคืนคือ ตอดจุ๊บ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 ไม่รู้ปลาอะไรแต่วัดไม่ได้เพราะเบ็ดมันใหญ่เลยลองเปลี่ยนเป็นเบ็ดเล็กมั่งได้เลย
อย่างเงี้ยนะ ปูจ้าบโอ้โหนี่นี่มีเถียงมีเถียง
เอาอันนี้มาดิ เล็กเล็ก โบ เดี๋ยวคันพี่หักนะเว้ย
นี่
โอ้ยโอ้โหคันหมื่นกว่าหักได้ไง
ไหนเนี่ยเหรอ
ไม่ปูต้องดึงหน้าด้วยอ่ะ
หน้าไม่ได้ตึงมันดึงไปเอง
นะ อืม
เอา
นี่
จ้ะ โอ้โหยังไง
นั่งตั้งนานแม่งไม่มากิน
ดูทรงหน้าเป็นสวาย
เออ โอ้ยถ้าเป็นของเขาด้วยนะ
มันมุดไปแล้ว มุดไปแล้วงัดขึ้นมาหน่อย ตะโกกไซส์สวยด้วย
ก็จะซื้อเข็มอันเล็กอยู่ เฮ้ยมันเป็นเข็มนี้แหละที่เห็นที่ไหนวะ
เอาร้อยแบบกระแตไหมคะ
เออ มันนานเล็ก
กระแตหรือกระรอก
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นการร้อยแบบไทยๆกระแตกระรอก
เหรอ
เหรอ
ใช่ค่ะ เราจะมาร้อยมาลัยกันนะคะ
กระแจกระลอกอะไรวะ เดี๋ยว ไอเนี่ยยังไม่ได้ลงนะไอเนี่ย
แล้วก็ค่อยๆประคอง ประคองให้ช่อดอกไม้เรา ลงมา
เออ ที่เอ็น ปลายเอ็นก็จะมีเบส
ถึงไหนถึงเบ็ดไปเลยเหรอคะ
สุดเลยครับสุดเลยครับ
ฉึก
สุด ไหนดูดิเป็นไงบ้าง อ่า กับธรรมชาติดีๆดีที่ไม่ตาย
น้ำนี่ น้ำแรง
ร้อนเหลือเกิน
อ้าวเบ็ดไปไหน อยู่เน่
เหมือนโปรอันนี้คือตกแบบไหนเขาเรียกว่าตกแบบไหน
ตกแบบ ร้อยมาลัย
ร้อยมาลัย ที่นี่
ปลาอะไร
เขาบอกว่าสวาย
สวายเหรอ
สวาย
ถวาย
ปลาอะไรก็มาเหอะ
มาดิ แน่ โอ้
เด้อ
อันนี้ไม่ record แล้วใช่ป่ะ
ได้ก่อนแล้วพี่ อีกหนึ่งตัวครับนี่ตะโกกไซส์สวยเลยช่วงบ่าย อีกตัวหนึ่ง
กินสลัดผักค่ะ healthy
ไม่กินปลาใช่ไหม
ไม่กินเพราะตกไม่ได้
<laughs> โอ้
เฮ้ยใหญ่อยู่นะ
งัดขึ้นมาเบาๆก่อน โอ้ยมาแล้วนะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวลอยปล่อยปล่อยลอยค่อยช้อน เดี๋ยวให้มันเหนื่อยไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้มันเนี่ยอ่ะไป โอ้
อ๋อ อ๋อ ร้อน
เฮ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ก็เลยเมนูอะไร
ดูหน่อยพี่วิยะขอดูไซส์หน่อย
ทอดเลยไหมคะ
โอ้โห ติดทุกส่วน ติดทุกส่วนยกเว้นปาก เอาเออ โอเค ไม่เอา
โอ้ไม่กระติก
อยู่ได้ทั้งวันแหละ
อยู่คืนไหมล่ะ
ยังอยู่แล้วกัน <laughs> ต้องมีงานต้องทำ
แต่นี่จับนะลอกก่อน
เฮ้ยคันนี้อ่ะติดกับคันนี้ปะวะ
เอาเหอะไปไม่ไม่ใช่แล้ว
ติดป่ะพี่คิม
ได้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  ไม่ไม่ไม่น่าติดนะ
ไม่ติดคันนี้
เดี๋ยวก่อน ติดเหรอเอาไม่เป็นไรช่างมาเดี๋ยวเอาเอาปลาก่อน
อยากได้สวายอ่ะ
แมทขึ้นระวังติดไอ้นี่นะ
นะขอให้ขอเห็นตัวก่อน
ปล่อยเป็ด แน่นไปปะโอ้โหปึกเลยเดี๋ยวมันขาด เออให้มันสู้มากไม่งั้นขาด เออปล่อยลอยเน็กเน็กโอเคสวยงาม
เหินมาเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหนโชว์
นี่มือวางดักตักอันดับหนึ่งเลยเนี่ย
มือตักอันดับหนึ่ง ได้มาแล้วค่ะปลาตะโกกของเรา
ปลดล็อกตอนรอบบ่าย
รอบบ่าย
โอเคไซส์สวยด้วย
แต่จะตัก หลังจากที่เงียบไปนาน
อ่าโอเค
โอเค ก็จบทริปลงแล้วนะคะหมดกะของเราเราเช่ามาสองกะนะคะมีกะกลางคืนกับกะกลางวันกะละเจ็ดร้อยบาทนะคะนี่คือผลงานของเราสองกะนะคะ แต่ว่ากะเหมือนเราได้ตกกะเดียวอะเนาะเพราะว่าอีกกะหนึ่งเมื่อคืนฝนตกก็เลยได้เท่านี้มาได้ช่วงตอนกลางวัน ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe follow me ที วีตามมาเดี๋ยวพาไปลุย